นี่แล้วก็จะเป็นเจ้า 2 คันนี้นี่เองนะครับที่ทาง FC ให้พี่ต่ายเทียบให้ดูเพราะว่าเขามีการตัดสินใจเกี่ยวกับรถ 2 รุ่นนี้ ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆเลยนะเอาจริงพี่ต่ายก็ว่ายากนะเอามาดูนะครับเจ้า 2 รุ่นนี้มันชื่อรุ่นอะไรกันบ้างนะครับในส่วนของเจ้าตัวซ้ายมือของเรานะครับดำทะมึนเนี่ยมันคือเจ้าตัว Cab 4 1.9 X Series นะราคาของมันคือ 831,000 บาทนั่นเอง ส่วนด้านขวาของเรานะครับก็คือ Cab 4 1.9 เกรด Z <laughs> ตะมุตะมีนะแก คันนี้นะครับราคามันอยู่ 862,000 บาท ซึ่ง 2 รุ่นนี้นะครับราคามันแตกต่างกันอยู่ที่ 31,000 บาท เอาเดี๋ยวเราจะมาดูว่าแต่ละรุ่นนะครับได้เปรียบเสียเปรียบตรงไหนกันบ้าง เดี๋ยวเริ่มจากเจ้าตัวเกรด ตัวเอาไม่ใช่สิ เจ้าตัว X Series กันก่อนละกันนะครับ เพราะว่า X Series เนี่ยราคามันถูกกว่านะมันถูกกว่า แต่ว่าเขาก็มาเทียบกัน แต่มันจะต้องมีจุดได้เปรียบไปดูกว่าว่ามัน เริ่มเลยเริ่มเลย <laughs> สำหรับใครที่เลือกใช้เจ้าตัว X Series นะครับ ก็จะได้เจ้าตัวสติกเกอร์ที่เป็นสัญลักษณ์ของ X Series ตรงฝากระโปรงนะ แล้วก็หน้าตาของเขาเนี่ยมันจะเป็นกระจังหน้า 2 ชั้น สีดำแดงนะครับ โลโก้ของ Isuzu สีแดง ซึ่งมันให้ความสปอร์ตแล้วก็เขาเรียกว่าเติมเต็มความสปอร์ตมาก ๆ เลย ไฟหน้า Isuzu Vision Bi LED ไฟตัดหมอกนะครับ ได้มาก็ไฟตัดหมอกมันก็จะเป็นตัวหลอดไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็จุดเด่นของมันเนี่ยด้วยความที่มันเป็นตัวแต่งพิเศษนะครับ เจ้าตัว X Series คันนี้จะได้ตัวชุดสเกิร์ตใหม่ของปี 2023 เลยเขาเรียกว่า Kevlar เนี่ยโอ้โหมาเกือบ 90%ของกระจังหน้าเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวลิ้นสีแดงตรงชายสเกิร์ตมันด้วย อันนี้ก็คือหน้าตาของเจ้าตัว X Series ตัดมาที่เจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด Z กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาแรมโบ2สีนี้ไม่ต้องมีบวกค่าสีเพิ่มนะครับ ราคาที่พี่ต่ายแจ้งไปเนี่ยเป็นสีที่เราเห็นแล้วนั่นเอง ไฟหน้าก็เป็น Isuzu Vision Bi LED เหมือนกันนะ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้เจ้าตัว X Series มันเป็นหลอดไฮโดรเจนตัว Z นะครับ มันจะเป็นตัวหลอด LED นั่นเอง กระจังหน้าพี่ต่ายว่าไม่แตกต่างกันนะครับ อีกคันหนึ่งเน้นสปอร์ต แต่อีกคันหนึ่งเน้นหรูหราก็แบบนี้นะครับ จะเป็นเจ้าตัวเกรด Z เอาจริง ๆ แล้ว 2 ตัวนี้ได้เปรียบเสียเปรียบก็คือเจ้าตัว X Series มันได้เปรียบตรงที่มันมีชุดสเกิร์ตนะครับ แล้วก็ตัว Z มันได้เปรียบตรงที่ไฟตัดหมอกมันเป็น LED นั่นเอง มิติความยาวของลำตัวนะครับของเจ้าตัว X Series เนี่ยมันจะอยู่ที่ 5,195 มิลนะความยาวของตัวรถมัน เดี๋ยวจะมาดูเหตุผลว่าทำไมพี่ต่ายต้องเอาความยาวมาเทียบ ส่วนความยาวของเจ้าตัวเกรด Z นะครับความยาวของมันจะอยู่ที่ 5,285 มิลที่เอามาเทียบเป็นเพราะว่าเฮ้ยทำไมเกรด Z มันยาวกว่าตั้ง 90 มิลเป็นเพราะอะไร นั่นก็จะเป็นเพราะว่าเจ้าตัว X Series ใช่ไหมครับมันมีชุดสเกิร์ตความยาวมันไม่ได้ยื่นออกมาจากตัวรถ แต่ว่าตัวเกรด Z เนี่ยเขามีกันชนท้ายมา จึงทำให้เจ้าตัวเกรด Z ยาวกว่า แต่ความยาวขนาดนี้คงไม่เป็นผลต่อการตัดสินใจของลูกค้า ระบบความปลอดภัยของเจ้าตัว X Series นะครับก็ระบบเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ตัวเข็มขัดนิรภัย 3.2 ที่นั่งนะครับแล้วก็ จบเข็มขัดนิรภัย 3.5 ที่นั่งก็อยู่แค่นี้ ระบบความปลอดภัยของเจ้าตัวเกรด Z นะครับก็ต้องบอกว่าเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชัน โอ้โห มันมีมาให้ถือว่าครบล้ำเข้าไปอีกทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของเจ้าตัวเกรด Z กันนะครับ ตัวเกรดไอ้ไม่ใช่ตัวเกรด Z สิตัว X Series นะครับ เจ้าตัว X Series เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับตัวล้อ Max Sport ขนาด 16 นิ้วเป็นสีดำนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นดิสเบรกเบอร์ยางที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น 215 70 15 นั่นเอง แล้วก็มีเจ้าตัวชุดแต่งที่เป็นชุดสเกิร์ตรอบคันเลย ก็คือตั้งแต่ด้านหน้าจนจรดท้ายเลยนะครับของตัว X Series เนี่ยแล้วก็ตัวกระจกมองข้างของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านบนนะ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำนั่นเอง ไฟเลี้ยวแบบ LED มีมาให้สัญลักษณ์ของความเป็น 1000X ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ใบปัดน้ำฝนสามารถยกได้แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างของเจ้าตัว X Series นั่นเอง ส่วนเจ้าตัวเกรด Z เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับแม็กลายสปอร์ตเช่นเดียวกันนะครับ ของมันเนี่ยจะมาพร้อมกับเจ้าตัวแม็กสี two-tone คือด้านหน้ามันจะปัดเงานะครับ ด้านล่างด้านข้างมันก็จะเป็นสีเทานั่นเอง ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วลายแม็กขนาดยางมันเหมือนกันทั้งหมดนะครับ มันขึ้นอยู่กับความชอบว่าใครจะชอบดำล้วน หรือว่าใครจะชอบ two-tone แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวสัญลักษณ์ของ Cab 4ก็มีมาให้ของ X Series มันจะเป็นตัว X ใช่ไหมตัวกระจกนะครับพี่ต่ายว่าไม่แตกต่างก็คือมีมาให้เหมือนกัน แต่ว่าจุดแตกต่างก็คือตัวใบปัดน้ำฝนนั่นเอง ตัวเกรด Z มันจะได้ใบปัดน้ำฝนแบบ built-in แต่ว่าของ X Series มันจะเหมือน LDA สามารถยกได้เลยนะครับ แล้วก็จุดเสียเปรียบของเจ้าตัวเกรด Z คือมันไม่มีชุดสเกิร์ตมาให้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ สิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้ก็เป็นตัวกระจกนะครับ รุ่นนี้จะมีสัญญาณกันขโมยมาให้ แต่ว่าเจ้าตัว X Series มันไม่มีนั่นเอง เรื่องความหล่อหลาย ๆ ท่านก็เทใจไปให้กับเจ้าตัว X Series นะครับ ด้านท้ายเนี่ยมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED แล้วก็โลโก้ของ Isuzu จะเป็นสีแดงแล้วก็โดดเด่นแล้วก็สะดุดตามาก ๆ จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวชุดสเกิร์ตนะครับ X Series เขาจะมีสเกิร์ตที่มีความสปอร์ตนะครับ มีลิ้นสีแดงด้านข้างด้านล่างด้วยนั่นเอง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโดยรวมของด้านท้ายของเจ้าตัว X Series ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้เหมือนกัน ไลฟ้ามีมาให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่ X Series เขามีตัว Z ไม่มีก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สติกเกอร์ที่อยู่ด้านหลังนี่เอง เกรด Z บอกว่าต่างกันตั้ง 31,000 บาท ฉันจะแพ้แกได้ยังไง ไฟท้ายแก LED ของฉันก็เป็น LED เช่นเดียวกัน แล้วก็มีสัญลักษณ์ของความเป็นเกรด Z ด้วย ซึ่งเจ้าตัว X Series มันไม่มี มันเป็น X Series แทนนั่นเอง กันชนท้ายนะครับ เกรด Z เขาจะมีกันชนท้ายมาให้นะครับ ชดเชยกับการที่เขาไม่มีสเกิร์ตด้านท้ายนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังหล่อๆของเขานะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้นะครับ ตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังก็มีมาให้ ตัวด้านท้ายเนี่ยก็คาดว่าแล้วแต่ชอบใครชอบมันนะ ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาพวกเราเข้าไปดูภายในของเจ้าตัว Cab 4 1.9 X Series ราคา 831,000 บาท การแผงด้านข้างประตูเนี่ยมันก็จะมาในโทนสีดำนะครับ แต่ว่ามันมีความเติมเต็มให้อารมณ์สปอร์ตด้วยดาบด้านข้างที่มันเป็นสีดำ piano black ตัดด้วยสีแดงนั่นเอง ที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรมีมาให้ลำโพงตัวนี้นะครับก็ลำโพงขนาดใหญ่ 4 ตัวนะครับด้านข้างประตูลำโพงทั้งหมดของเจ้าตัว X Series มี 6 ตัวพื้นห้องโดยสารนะครับมันจะเป็นเจ้าตัวพรมสีดำนั่นเอง จุดชาร์จแบตเตอรี่ก็มีมาให้ ที่เกี่ยวสัมภาระก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ตัวนี้นะครับผ้าบุหลังคามันจะมาในโทนสีดำทั้งหมดเลย มีไฟส่องสว่างนะครับตรงกลางแล้วก็ด้านหน้านั่นเอง มือจับห้องโดยสารก็มีมาให้นะครับจะมีทั้งหมด 3 จุดด้วยกัน ภายในห้องโดยสารที่เป็นตอนที่2เนี่ยก็ออกแบบให้มีความกว้างนะแต่ความกว้างเดี๋ยวเราไปดูตัว Z มันกว้างเท่ากันไหมวัสดุที่ใช้ทำผ้านะครับเจ้าตัว X Series เนี่ยมันมาพร้อมกับเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะครับเป็นสี two-tone นั่นเองก็คือตัวเบาะเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะครับตามสไตล์เขาแหละความสปอร์ตทีนี้เราไปดูด้านในห้องโดยสารกันบ้างเจ้าตัว X Series นะครับ มันจะมีการบุนุ่มด้วยหนังมาให้แล้วก็ตัวสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นสีดำเงานะครับแต่ว่าเวลาพับกระจกเนี่ย มันต้องพับด้วยมือนะแต่ว่าปรับกระจกเราปรับด้วยไฟฟ้าได้ตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตให้สไตล์เขาเรียกว่าอารมณ์ของ X Series เขาแหละนะครับมีสัญลักษณ์ของความเป็นพัน X ให้ที่เบาะตัวเบาะเนี่ยออกแบบให้มีความสปอร์ตนะครับนั่งกระชับได้สบายแล้วก็เย็นสบายด้วยเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนั่นเองนั่งนุ่มเย็นสบายกุญแจนะครับก็จะเป็นกุญแจรีโมทก็สะดวกสบายมากๆเวลาจะขึ้นรถลงรถอ้าวอันนี้นะครับมาตรวัดเนี่ยก็ออกแบบให้มีการอ่านค่าได้ชัดเจนพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction 3 ก้านนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นวัสดุคล้ายหนังนะแล้วก็มีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้บริเวณแผงคอนโซลด้านหน้าออกแบบให้มีความสปอร์ตตามสไตล์ของ X Series นะครับมีการเล่นสีจากแดงนะครับไล่มาดำนั่นเองตัวระบบความบันเทิงหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วนะครับแยกการทำงานซ้ายขวาได้มีกล้องมองหลังนะครับแล้วก็ตัวแอร์ออกแบบให้มีความเขาเรียกว่าความสปอร์ตใช้งานได้ง่ายนะครับมี ฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้รุ่นนี้นะครับไม่มีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะครับกระปุกเกียร์ออกแบบให้มีความสปอร์ตหุ้มด้วยหนังเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับอันนี้ก็จะเป็นภายในโดยรวมของเจ้าตัว X Series นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูเกรด Z กันบ้างหลังจากที่เราดู X Series เราก็มาดูเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด Z กันบ้างนะครับราคา 862,000 บาทแม่เกินเข้ามาตั้ง 31,000 บาทได้อะไรมาบ้างเริ่มจากแผงประตู X Series จะมีการตัดดำตัดแดงนะครับให้อารมณ์สปอร์ตแต่ว่าคันนี้มันให้ความหรูหรานั่นเองเป็นมีการบุนุ่มด้วยหนังนะครับเดินด้วยด้ายสีเทาสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับก็จะเป็นสีดำ piano black ดาบด้านข้าง X Series แกเป็นดำฉันเป็นเทานะแล้วก็ที่ใส่ขวดน้ำมีมาให้เช่นกันลำโพง X Series แกมี 6 ฉันจะมี 8ทำไมล่ะเพราะว่าฉันเป็นเกรด Z พื้นห้องโดยสารนะครับไอ้นั่นดำล้วนไอ้นี่ดำเทาๆนะ <laughs> ช่วงนี้อะไรที่เทาๆกำลังดังนะครับ X Series นะครับเขาไม่มีเจ้าตัวแอร์ด้านหลังแต่ว่าเกรด Z มีมาให้จุดชาร์จแบตเตอรี่มีมาให้เหมือนกันที่ แขวนสัมภาระก็มีมาให้เหมือนกันมือจับตัวนี้นะครับมีมาให้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบตัวพื้นห้องเลยไม่ใช่พื้นห้องโดยสารสีตัวผ้าบุหลังคานะครับก็สีดำสีเทาตัวนี้พี่ต่ายว่าไม่มีผลนะแต่ว่าตัว X Series เขาไม่มีตรงนี้ให้นะครับที่ไฟส่องสว่างมีให้เหมือนกันความกว้างห้องโดยสารเนี่ยไม่แตกต่างกันนะครับแต่ว่ามันจะแตกต่างคือเจ้าตัวเกรด Z เนี่ยเขาด้วยความที่เป็นตัวท็อปชั้นท็อปสุดแล้วนะของตัวเตี้ยเนี่ยมันจะได้เบาะหนังนะครับเดินด้วยด้ายสีเทาแบบนี้เลยก็โอ้โหเรียกได้ว่าความหรูหราเนี่ยเกรด Z เนี่ยนำมานำแบบนำห่างๆอ่ะแต่ความสปอร์ตเจ้าตัว X Series เขาจะได้ไปแม้พูดไปพูดมาเดี๋ยวจะหาว่าเชียร์มากเกินนะครับตัวนี้มีการบุนุ่มด้วยหนังสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับ เป็นสีดำ piano black เหมือนกันแหละแต่ว่าตัว X Series เขาจะเสียเปรียบตรงที่เขาไม่สามารถพับกระจกมองข้างด้วยไฟฟ้าได้ส่วนกุญแจนะครับกุญแจเนี่ยเขาไม่มี immobilizer แต่ว่าตัวนี้มันจะมีรีโมทพร้อม immobilizer สำหรับตัว Z นะครับเบาะตัว X Series นะครับมันปรับสูงต่ำไม่ได้นะมันปรับสูงต่ำไม่ได้แต่ว่าตัวเกรด Z เนี่ยมันสามารถทำได้ส่วนเบาะนะครับรูปทรงของมันเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยแต่ว่าเจ้าตัว Z เนี่ยมันจะมาพร้อมกับเบาะหนังนะครับที่มีเทคโนโลยี Coolmax ซึ่งเป็นตัวเทคโนโลยีที่ลดการสะสมความร้อนซึ่งเจ้าตัว X Series ฉันก็บอกว่าเฮ้ยฉันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะฉันเป็นเบาะผ้ามันก็ไม่ได้ร้อนนะแกเป็นเบาะหนังแกก็ต้องใช้เทคโนโลยีตัวนี้เพื่อลดการสะสมความร้อนอันนั้นก็ถูกของมันเอาไปดูตัวอื่นกันนะครับ ไม่อยากให้มันเสียเปรียบมากไปเอานะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวมาตรวัดแบบ Super Vision พูดตรงๆ X Series มันเป็นมาตรวัดธรรมดาแต่ว่าตัวนี้มันสามารถปรับระดับแสงได้ส่วนพวงมาลัยนะครับ X Series เขาจะเป็นคล้ายๆหนังอะพูดตรงๆมันเหมือนพลาสติกอะนะ ก็เรียกว่าวัสดุสังเคราะห์คล้ายๆกับหนังนั่นแหละแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นหนังนะครับถึงจะเป็นหนังสังเคราะห์แต่มันก็เป็นหนังอะพูดตรงๆมันก็ดูหรูนะแล้วก็ปรับระดับได้4ทิศทางเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ X Series มันไม่มี Cruise Control ให้นะครับแต่ว่าเจ้าตัวเกรด Z มันมีฟังก์ชันควบคุมที่พวงมาลัยมีมาให้เหมือนกันนะครับหน้าจอก็เหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันเหมือนกันทั้งหมดเลยส่วนบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับ X Series เนี่ยมันก็จะเป็นคอนโซลไม่มีบุนุ่มมาให้แต่ว่าตัวเกรด Z เนี่ยมันมีหน้าจอเหมือนกันแอร์เหมือนกันนะครับส่วนเกียร์เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าความหรูหราเนี่ยเกรด Z เนี่ยเขาจะนำมาแบบโด่งๆนิดๆนะครับเพราะว่าเขามีการเคลือบอะคริลิกให้แล้วก็หุ้มหนังให้ตัวนี้ก็เป็นหนังเหมือนกันนะครับแล้วก็บริเวณคอนโซลของเขาเนี่ยไม่ใช่คอนโซลฐานเกียร์เนี่ยมันจะเป็นสีดำ piano black หรือว่าดำเงานั่นเองอันนี้ก็โดยรวมนะครับอ่ะ ส่วนเครื่องยนต์นะครับพี่ต่ายก็ต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ150 แรงม้า 350 นิวตันเมตรทั้งคู่เลย เอาอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลโดยรวมถามว่านะครับทำไมต้องเอา 2 รุ่นนี้เทียบกันมันก็เป็นอะไรที่ตัดสินใจยากเหมือนกันนะเพราะ X Series เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยพูดตรงๆเลยอยากได้สเกิร์ต ส่วนหลายๆท่านที่มองเป็นเกรด Z เนี่ยอยากได้ความหรูหราอยากได้ความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามานะครับอยากได้ความสะดวกสบายอยากได้แอร์หลังอยากได้สัญญาณการขโมยก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าราคามันก็โดดไปอีก 31,000 บาท อ่ะโอเคก็ขอให้นะครับไม่ใช่ขอให้สิก็หวังว่านะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านที่กำลังตัดสินใจใน2รุ่นนี้นะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเก่งๆนะครับไม่เจ็บไม่จนพบกันได้ใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ